คือหมาเกี่ยวเขาอยู่เลย
เอ้าเจ้าคือมาซาแท้คนนั้นจะโมงพี่
โอ้ยพี่ฟ้าบักคักรถ้เบรกบ่มี
โอ ย มัว
โอ้ยจังเบิ่งเยอะพุ่นน่ะโอ้พุ่นมันบ่มีเบรก
เงื้อ เด็กว่ามี
โอ้ยตาย
โอ้ยจนว่าเขาได้กินกินข้าวเที่ยงล่ะ
เกือบบ่รอด โอ้แต่ว่าพริกสิบบาทได้หลายคักว่ะ
ฮะ
คือ ซื้อตั๊กแตนมาทอดครับพี่
มือตะกะเตียนใส่ตะกะเตียน
นี่ตั๊กแตน
โอ้โหมีแต่ตัวแดงนี่ตัวนี้
โอ้ ย โอ้ยาตัวเบรกก็บ่มีผมไป
ไปไปกดถ่ายตามเครื่องเลยพี่ได้ยังมาเนี่ยนั่น
ได้บักพริกได้บักพริกโอ้ยนั่นงูสิงตรงนั้น
งูงูลิงมานั่นสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟังไปนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสมาทางบ้านน้องคาบ้านหองคาครับพี่นะครับพอดีมาเบิ้งโอ้เอาสวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
หากินพ่อกันอีกแล้ว
หากินพ่อกันตลอดเลย
มื้อนี้เขาเห็นเมนูยังพี่มาเนี่ย
โอ้ยว่าที่ครัวหนูแล้วนี่
หัวหนูนะครับเนาะ เจ้าไปอันหอบฟันเขาขึ้นแล้วไป
โอ้ยไปทำกันด้วยเห็ดเฝ้าเห็ดเป็นยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกินข้าวเที่ยงกันนะเนาะ
มันสิแดดฮ้อน
พี่พี่น้องเบิ้งหนูนี่โอ้มื้อนี้กินสูตร สูตรทางไหนพี่มื้อนี้
โอ้ยร้อยเอ็ดห้องเขา
สูตรละเอียดเนาะนี่เนาะครับผมมื้อนี้ผมสิตำเครื่องนะครับมื้อนี้เพิ่นมาสิเสียบบ่เสียบขึ้นเป็นคนตำเครื่องเด้อ
ใจยังนั่นน่ะ
อันนี้มีใส่สองอย่างครับมีหัวสิงไข่บ่แม่นบ่ทางนี้เขาตะไคร้แล้วครับ
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้กับบักพริกพริกแห้งสองอย่างนะครับตำนี่ก่อนนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นนี่ฟักหนูบ่นี่ เอียงว่าเอียงโบราณโบราณเอียงจังว่างั้น ฮะ
พี่สิเว้าหนึ่งให้ฟัง
ว่า
โบราณเพิ่นเว้าเจ้าก็ตำไปเลย
บอกว่างเลย บ่แล้วก็ฟังก่อนคันว่าโบราณบ่ผมเชื่อเลยเด้
บ่เจ้าตำไปโลด เออเจ้าตำไปเลย โบราณเพิ่นเว้าว่า
มันมา
การเสียวลูกเขยน่ะ ต้องเบิ่ง เบิ่งการตำโคก
เงี้ยว่า นี่ว่า
ว่าคนดูหรือคนขี้คร้านเขาสิเบิ่งตอนตำนี่ล่ะ
จังที่เนี่ย
โอ้เจ้าดูคักเด้อจ้าชาติ
เงี้ยว่า มาครับพี่น้องครับแหลกเรียบร้อยแล้วครับวันนี้นี่นี่นี่มาเบิ่งเอาสำนีพ่อนี่ เรียบร้อยครับวันนี้นะครับเอาหอมๆเลยครับเครื่องเน้นๆเลยครับพี่น้องครับวันนี้ นี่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 พี่น้องเอ้ยตำแหลกๆไปเด้อนี่เด้อไม่ค่อยคักนี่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  ที่เด็ดเลยนะครับหอมคักขนาดพี่น้องเอ้ยแต่ไข่บ้านเฮานี่สุดยอดแล้วไปไปขัวกันครับวันนี้ เนาะ นี่นะครับ สูตรบ้านๆเขาเลยนะครับพี่น้องได้อวันนี้นะครับ
สูตรยโสเฮานี่แหละ
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
มันบ่ต้องหลายเดียวออกมาจากหนูอีก
อืม อืม เห็นว่า
เหนียว เกี่ยวเครื่องมันหอมจังหน่อย
โอ้ เมียนเลยเด้อนี่
เออ
อืม ขนาดเลยพี่น้องเลย นะครับ เอาถูไฟสิพี่ โอ้หอมนะครับ เอาแบบได้ดึงหัวเลยพี่นะ
เลี้ยวฮอดศอกพู้นแหล้ว
เรียกว่าสวัก หนูทั้งหมดจักตัวพี่เดี๋ยว
หนูสอง
หนูสอง
โอ้อย่าเลย
อืมนี่แหละพี่น้องขัวบ้านๆเขาด้วยครับเด้อ
โอ้ย
โอ้ว่า อืม
เดี๋ยวน้ำเกลือไปนะเขาหยอดไว้
อืม
ตัวไปเรื่อยไฟอ่อน
คือตอนนี้ครัวแห้งเลยเนาะพี่
อืมไฟอ่อน
ครัวแห้งเลยเนาะ
ตัวไฟอ่อนนิดหน่อยหนูมันมีความสุกก่อนแต่เขาใส่น้ำก่อนข้าวดิ
นี่ ว่า
น้ำล้างโคก
อืม อืม
บ้านนี้เขาเปิดไฟไปเลย
ว่า
อืม
เปิดไฟแห้งเลยเลย
อ๋อมีน้ำเพิ่มบนนั้นเลย
โอ้โหพี่น้องเลย
ยังเลยเลย
ที่เด็ดเลย อือหือ
โอ้
ได้ที่แล้วมั้งพี่เนี่ย
โอ้ครับ
บ่คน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 แม่ได้ที่ไป
บ่
อืม
คือข้าวเดี๋ยววะพี่
เฮ้
อืม
ข้าว
บ่บ่บ่
เอ้า ผมว่าหนูเข้าคนเข้า
คนข้าว
โอ้ย เออตอนการปรุงนะครับพี่น้องเด้อไปเด้อ
ผมได้บ่
ปรุงรสปรุงรส งานมันได้การเลยพี่มันหอมเลยไหม ขาดบ่ได้
ผมนัวห้องนี้
โอ้ บ่เสียไปหาหมอเนี่ยปลา
เรียกว่าเกลือไปใส่แล้วเนาะ
แม่นครับ
อืม
ว้าหอมหอมนะ เออเอาละพี่นี่เออ
เนาะ
เอาครับบ่เสียไปหาหมอ
เยี่ยม เยี่ยมหอดจอก
นี่โอ้แซ่บแบบพี่บ่ต้องชิมก็ได้เนี่ยถือกินเลยนี่บ่ชิมบ่ดีเลย
เออ
เปิดฤดูกาลขัวหนูมาแล้วครับพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่ ต้นหอมใบกะเพราครับผม ใส่ลงไปเพิ่นว่า ชักขนาดลูกโดดพร้อมครับพี่น้องเฮียปาบลงไป ชักขนาด ปาด เม็ดหมอเลยตัวนี้ อืม
เอาเบื้องหน้าตาเนี่ย
นี่อุ้ย
โอ้ ยพร้อมรับประทานเลยนี่
พร้อมแล้วเชิญรับประทาน
เอาจ้าชาติ ชิมมัน
เอาไปชิมก่อนนะพี่นี่
เอาเอาแม่มาเนี่ย
อาจจะเสียบเลยโอ้ตัวนู้นจะบาดเนี่ยเดี๋ยวไปตักเอาดอก
เอา เอา
อืมกดในน้ำน้ำมาพี่น้องเลย นี่นี่เออ บ่เสียไปหาหมอเลยเด้อ เป่ากันเป่ากัน
เป็นไหน
อืม เฮ้ย ขอจับมือนะ
สาดให้มา
โอ้ อือหือพี่น้องเลย อุ้ย มาเด้อครับพี่น้องเด้อหมายแรกของปีนะครับพี่น้องเนาะขัวหนูขัวหนูครับผม นะครับเอาเลยพี่ล้นแล้วล้นแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ เหลือหลายดินี่
เหลือหลายเอาไว้เพิ่นในผู้เฒ่าเลยบ่เนี่ย้
โอ อู้หลายครับอีเดี
อืมพี่น้องเอ้ย คักคักคัก โอ้คักเลย อืมแซ่บแซ่บเลย ครับเลย เดี๋ยวลองชิมบ้าง อืม
จางหรือเปล่าเนี่ย
อืม มันไงดี อืม อืมเป็นไงพี่
อืม
เขาท่าเนาะ
อืม
อืม กินฝาก อืม พี่น้องเอ้ย ดูดวดหน่อยก่อน อืม อืม ครับเอาอย่างพี่เนี่ย
ผักกระดอก
เอาเอามาอย่าง
โอ้ยกินกลับมาแล้ว
บ่
กินครบเอ้ยขมลำบานบางหมดตัวนี้
โอ้ บ่เคยเนี่ยเอาเอาพี่กินข้าวไหม
เอาไหม
เมียนข้าวกันได้เนี่ย
เอาจ่าชาติแจกข้าวกันบ่
อืม เอาเลยครับพี่ผมบอก
จะปีก อืม
อืม ผมกินแบบนี้ผมเสียบท้องไหม อืม
หวาหวาไปไหนนะ
อืม
ไปนะอย่าไปนะกลัวกลัวกลัว
ยังไงจริงเขาอ้วนดีเลยพี่น้องเนี่ยเขาไม่ อืมจะบาดกันหน้าเนี่ย ดู อืม อืม แซ่บครับเอาเดี๋ยวเจ้า เมียนรถ อืม
เอาตับเนาะ
แล้วเดี๋ยวเจ้ามากแล้วเจ้ามากยัง
พี่ไอแล้วมักตับเนี่ย
<laughs>
นี่เนี่ยพี่ไอแล้วมักเห็นบ่นี่
อืมอันนี้สุกแล้วเรามามากดอก
ตับนี่ บัว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเป็น
อืม
เอฟ ซี พี ไอ วะ
เอฟ ซี พี ไอ
<laughs>
อืม
อืม ครับวะนี่นี่เพิ่งเราเจ้าเจ้าว่าไม่กินกับเดียว
อืมอืม ปกติเขาใส่บางอ่ะ
ว่า
บางบ่มีเขากินมักกะเดา
อืม
กัน
อ่า
อืม ผมลำเล็กๆก็มีเนาะเอาว่าเลย
ว่า เอาเอาเอา อืม คักเนาะเจ้าเนาะ ว่า พี่หนุ่มแล้วไปเสียน้อยเนาะ มาแล้วพี่ กินมาที่อยากได้เนี่ย
แน่มากครับ
คุยบ้างนะพี่น้องเอ้ยกับคำเขา
มัน เอาผักลงก่อนหลายบ่มันไม่หลายอย่าง
อืม
ไม่ใช่บ่เอาบ่ เปิดข้าวบ่
อืม พี่น้องเลย
เมื่อนี้มากินต่อครับ
ผักเลย
ผมเป็น เอฟ ซี เพิ่นนะครับ
อืม เอาอย่าข้ามพี่น้องครับจะได้อำลาพระจากพี่น้องได้ป่ะเนี่ย อืมใส่กับลูกโดดกันนะครับเนี่ย ซาดพี่เจ้าคือเสียบเด้อเสียบไม่ดีเด้อ
จักแม่นบ่แม่นเด้อเด้อ
ข่อยไปเฮ็ด ระวังในฝีมือเจ้าของ
อืม เรียกฮอดศอกพู้นแหล้ว
ที่เด็ดเนาะ เดี๋ยวมาสว่าง อ๋อข่อยสวดกันแล้วบ่เนี่ยอืม ทำไงค่ำหน่อยพี่น้องเลย มาครับ อืม
เอากล้องพุ่นแหน่ไป
อืม